Alright, alright, alright.
สวัสดีครับผมนะฮะผม PJ Gallery Shop นะครับหรือว่า PJ สอนทำนะครับก็จะเป็นร้านเดียวกันนะครับผมนะฮะ ก่อนหน้านี้ที่ผมสอนไปนะครับเป็นตัวอักษรพวงกุญแจนะครับแล้วก็จะมาสอนต่อนะครับเป็นแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะฮะ อ่ะก็จะเป็น bookmark นะครับที่คั่นหนังสือ นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะก็จะได้เห็นชัดๆนะครับ นะครับตรงปลายคลิปนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ โอเคครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้นะครับแล้วเราก็ไปเริ่มทำพร้อมกันครับผมนะฮะแล้วเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับผมนะฮะแล้วเรามาเริ่มกันนะครับกับ PJ สอนทำนะฮะ อ่าก็จะมาสอนในรูปแบบนะครับที่คั่นหนังสือนะครับเป็นตัวอักษรนะครับชื่อนะครับเวลานะลูกค้านะครับก็ที่ว่าเขาอ่าสั่งซื้อ ใช่ไหมฮะเราก็ให้เขาเขียนนะครับว่าอาจจะเป็นชื่ออะไรเป็นเจมี่นะครับเป็นเลิฟเป็นอะไรต่างๆนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับผมนะฮะใช้ชื่อคำว่า Facebook นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับผม อ่ะเตรียมกันเลยนะครับผมนะฮะลวดนะครับผมเราใช้ลวดอลูมิเนียมนะครับผมฮะเบอร์สิบเจ็ด นะครับอ่าความยาวนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเซนครับผมความยาวนะครับผมโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะครับเหมือนเดิมครับ <coughs> หมุนก่อนนะฮะ หมุนเป็นแป้นนะเล็กๆก็ได้ครับ ประมาณนะฮะสองสามรอบ แล้วเราก็ตัดนะฮะเวลาตัดเราก็ ปิดนิดหนึ่งนะครับ ใช้นะปลายครีมจับปั๊บนะครับ เราก็จะขึ้นตัวอักษรนะครับผมเป็นตัว F นะครับผม Facebook นะครับผมนี่เห็นไหมฮะ เราก็ดัดขึ้น ประมาณนี้นะครับ ดึงเข้าไปให้สุดนะครับ เป็นตัว F นะครับผมเราจะใช้เป็นอักษรตัวเล็กตัวใหญ่มันขึ้นอยู่กับเรานะครับแต่ถ้าเวลาเราใช้นะครับเป็นตัวอักษรใหญ่นะครับมันจะใช้ในพื้นที่ของลวดนะฮะมันก็จะเยอะขึ้นนะถ้าเราทำเป็นตัวเล็กนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่แต่ว่าเราใช้ขนาดเล็กลวดนะฮะมันก็จะสั้นลงนะครับผมเองนี่ได้เผื่อไว้แล้วนะครับความยาวนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับแต่ถ้าเวลาเราทำแล้ว นะครับผมนะฮะมันสั้นมันยาวนะฮะเราก็ค่อยไปลดอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ค่อยไปเพิ่มลวดอีกทีหนึ่งเพื่อที่ว่าจะให้มัน เท่ากับตัวอักษรนะครับเจ็ดตัวแปดตัวนะครับเราก็กะได้ โอเคนะครับเรามาเริ่มเลยนะครับ ตัว F ครับผม นะฮะเห็นชัดนะครับ อ่ะอาจจะพลิกกลับไปกลับมานิดหนึ่งนะฮะ นะครับเราขึ้นแบบนี้นะครับ อักษร ครับผมนะฮะ เกี่ยวกับฟอนต์นะฮะมันจะมีอยู่หลายตัวนะครับถ้าเราเนี่ยทำเป็นแล้วนะครับเราสามารถเราประยุกต์ได้ต่อเติมได้อีกเยอะนะครับแต่ผมจะทำเป็นตัว F ในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวคอยดูนิดหนึ่งนะครับผม อาจจะบางนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมทำให้เสร็จก่อนเนาะ นะครับ เห็นไหมครับผมเห็นไหมฮะ ตัว F นะฮะ เดี๋ยวผมจะหันอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับให้เรา สังเกตนะครับผม โอเคนะครับแต่ถ้าเวลาผมหันไป เข้าหากล้องนะฮะมันจะเป็น ด้านหลังด้านหน้าผมนะฮะ ผมก็จะหันเข้าหากล้องก็จะประมาณนี้ เห็นนะครับโอเคนะครับเราก็จะขึ้นเป็นตัว A ต่อนะครับ นะครับ ดูนะครับ เวลานะเราขึ้นนะครับตัว A ใช่ไหมฮะเราต้องให้มันอยู่นะครับ อยู่ประมาณของเส้นตรงกลางตรงนี้นะครับเราจะขึ้นตัว A เราต้องมากะตรงนี้นะฮะแล้วเราจะทำตัว A นะให้เราดัดขึ้นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพลิกตัวอักษรก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ <coughs> เราเอานิ้วเราตรงนี้กะ เห็นไหมครับ แล้วเราเอาตัว A ขึ้นเลย นะครับเหมือนเดิมครับผมฮะเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ ตัว A นะครับผมเราก็หมุนไปเลย นะครับประมาณสองรอบนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับผมนะฮะ มืออาจจะบังนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับ เห็นไหมฮะ <coughs> ฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งข้างหลังผมนะฮะเดี๋ยวผมจะหันหน้า ตัวนี้ก็คือว่าฝั่งหน้า เห็นไหมฮะมันจะเป็นตัว A นะครับอ่ะต่อไปนะครับผมก็จะขึ้นด้วยตัว C <coughs> นะครับผมเห็นไหมฮะ ตัว C ก็ขึ้นประมาณนี้นะฮะสังเกตนะฮะสังเกตตรงนี้ผม ผมก็จะใช้ครีมนะครับผม <coughs> นะครับ ตัว C แล้วก็ตัว E นะครับอ่าดัดอย่างนี้นะครับ มืออาจจะบังนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับผมเห็นไหมฮะ เวลาเราขึ้นตัว C เห็นไหมฮะ <coughs> มันจะมี คือเราต้องดัดลวดตัวนี้นะขึ้นก่อน เห็นไหมฮะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะนิดหนึ่ง เราจะทำเป็นวงกลมขึ้นมาอย่างนี้ฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะลวดตัวนี้เราจะทำวงกลมขึ้นมาตรงนี้ให้เรากะตัว A กับตัวที่ว่าเราดัดขึ้น ให้มันได้พอประมาณเราวงกลม เป็นตัว C ดูนะครับผมนะฮะ นะฮะเวลาเราดัดนะครับเห็นไหมฮะอาจจะมองยากไม่เอ่ย ดูนะครับผมนะฮะผมเอานิ้วชี้ ตวัดนะฮะเพื่อที่ว่าจะให้มันเป็นตัว C นะฮะมันจะกลมๆนิดหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเห็นชัดไหมครับผมนะฮะ มือบังขอโทษนะครับผมนะฮะ เพราะว่าบางครั้งผมต้องบิดลวดเนี่ยฮะเห็นนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามนะครับ <coughs> ทำให้รายละเอียดให้ชัดเลยนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตปัดนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับอ่ะ ผมจะให้ดูเลยนะฮะทุก ขั้นตอนเห็นไหมฮะ ดูดีๆนะฮะมันจะขึ้นเห็นไหมฮะมันจะเป็นเส้นคู่นะครับ เพื่อที่เราจะทำเป็นตัว C เห็นนะฮะ ด้านหน้าด้านหลังนะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าด้านหลังนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าด้านหน้าเห็นไหมครับอ่ะผมจะทำเป็นตัว C นะครับ เวลาเราทำ นะครับให้เราดูความเหมาะสมแล้วก็ ขั้นตอนในการจัดวางของตัวอักษรนะครับผมฮะว่าเราจะทำแบบไหนเอ๊ะมันน่าจะสวยนะมันน่าจะพอดีนะเงี้ย เราก็กะเอานะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับผม <coughs> เห็นไหม <coughs> ฝั่งนี้เห็นไหมครับ F A C เห็นไหมครับฝั่งนี้เขาเรียกว่าฝั่งหลังนะครับสังเกตนะฮะ ผมจะให้ ท่านดูนะครับผมฝั่งนี้คือฝั่งหน้านะครับ ดูนะครับ ตัว A นะครับตัวนี้มันเหลื่อมล้ำกันใช่ไหมฮะมันปรับได้นะครับผมนะฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับมันปรับได้นะครับ แล้วผมจะหันกลับอีกนิดหนึ่งนะฮะผมจะทำเป็นตัว E นะครับ Facebook นะฮะ ดูนะครับ ถ้าเราจะทำตัว E นะครับให้เราทิ้งระหว่างนะครับ ระหว่างตัวนี้ครับตัว C ตัวเนี้ย ตัว F A C นะฮะแล้วตัวนะต่อไปนะฮะผมก็จะขึ้นเป็นตัว E นะครับ คือเราต้องทิ้ง ระหว่างนะฮะตัว C กับตัว E เนี่ยเราต้องห่างกันแค่นิดหนึ่งนะฮะเห็นตัว นิ้วก้อยผมนะฮะคือผมจะดัดเป็นตัว E นะครับผมก็เอาคลีนตัวเนี้ย ดัดเข้าไปเห็นไหมฮะ ขึ้นไปนะฮะ แล้วก็จับเป็นตัว E ฮะ กึ่งกลางนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะดัดเป็นตัว E นะครับ ดูนะครับ ตวัดก่อนนะครับผมนะฮะอาจจะบังนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขอจับนิดหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับตัวนี้เป็นด้านหลังนะครับผมนะฮะ ด้านหลังนะฮะ F A C E นะครับ Face นะครับมาดูนะครับตัว ด้านหน้าเห็นไหมครับ ตัว C อ่าเห็นไหมฮะว่ามันจะเหลื่อมล้ำเราสามารถเราเอาครีมดัดได้นะครับผมนะฮะ เห็นไหมฮะมันก็จะพอดีกันนะฮะ มันจะเหลื่อมล้ำกันนิดหนึ่งนะโอเคนะครับเอ่อแล้วตอน ต่อไปนะครับเราจะใช้เป็นตัว B นะครับตัว B book นะครับ Facebook นะฮะเราก็จับประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะ ให้กะเอานะครับผม ถ้าเป็นตัว B นะครับผมนะฮะมันจะเป็นแบบพิมพ์เล็กนะครับให้เราเราใช้ความสูงนะครับให้เท่ากับตัว F ของพิมพ์ใหญ่นะครับเราก็เอาตัวคีย์มาจับตรงนี้นะฮะ นี่ครับ แล้วเราเอานิ้วตัวนี้ตวัดนะครับ ลง ด้านหลังนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูง่ายๆเห็นไหมฮะ แล้วเราจะหมุนกลมละโอเคนะครับ อาจจะบัง นิดหน่อยนะครับผมอ่ะผมก็ใช้นิ้วตัวนี้เห็นไหมฮะคือเราจะทำให้มันกลมนะฮะเป็นรูปตัว B พิมพ์เล็กนะครับดูนะครับ แล้วเราตวัดขึ้นไปนะฮะอ่ะแล้วผมจะให้ดูนะครับผม ฝั่งนี้นะครับผม ด้านหลังนะครับ นะครับคือผมจะสอนให้รายละเอียดให้เยอะเลยนะครับฝั่งนี้คือด้านหน้าเห็นไหมครับโอเคนะครับ แล้วเราจะต่อไปอีกนะครับเราจะใช้เป็นตัว โอ โอ นะฮะคือ book นะครับผมนะครับ <coughs> ให้เรา คิดไว้ การ ที่เรานะครับที่ว่าเราทำนะเป็นตัวอักษรนะครับมันจะเหมือนที่ว่าเราเขียนนะครับ นะครับเหมือนปากกาเรานะฮะ Facebook ใช่ไหมครับตัว F อย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ขึ้นด้วยตัว A เห็นไหมฮะสังเกตนะครับมือเราครับเหมือน เราเขียนนะครับผมนะฮะเห็นไหมฮะเพียงแต่เรากลับมาเป็นตัว E นะครับแล้วก็ตัว B เห็นไหมครับก็เป็นตัว O O แล้วก็ตัว K เห็นไหมครับ เหมือนกันครับผมฮะเปรียบเทียบนะครับเส้นลวดนี่หมายความว่าเป็นเส้น ปากกา มือเรานะครับก็ที่ว่าจับนะครับกับครีมเนี่ยครับมันเปรียบเสมือนที่ว่าเราเอามือเนี่ยครับจับปากกาแล้วขีด เขียนไปตาม ตัวอักษร โอเคนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะมาเริ่มด้วยตัว O นะครับผมนะครับ ตัว O นะครับมือบังนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะมันจะเป็นตัว O เห็นไหมฮะ O นะครับ เราก็จะทำเป็นตัว O อีกทีหนึ่ง นะครับ คือหมุนนะฮะให้มันกลมๆนะครับผมเห็นไหมครับ F A C E B O O K Facebook เห็นไหมฮะ ตัวในสุดท้ายนะครับผมก็จะทำเป็นตัว K นะครับเหมือนกันครับผมตัว K เราก็ลากขึ้นไปสูงนะครับเราใช้เป็นพิมพ์เล็กนะครับผมเหมือนกันฮะเหมือนที่เราเขียนปากกานะครับ โอเคนะครับผมก็จะใช้เป็นตัว K นะครับผมก็ดัดขึ้นนะครับ จุดสำคัญนะครับผมตัว B กับตัว K เห็นไหมฮะหางมันต้องให้มันไล่ๆกันนะครับความสูงของตัวนี้ โอเคเห็นไหมฮะพิมพ์ใหญ่ตัว F เห็นไหมครับตัว B หางมันจะสูง ให้มันไล่ๆกันนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เรียงตัวอักษร ได้สวยนะครับต่อไปครับผมฮะตัว K ครับผมฮะ จับเลยครับผม กะได้นะครับเหลื่อมล้ำกันนิดหนึ่งนะครับไม่เป็นไรนะครับเราทำบ่อยๆนะฮะแล้วมันจะชินนะครับตัว K นะครับผม เหมือนเดิมครับผมเหมือนตัว K นะก็ที่ว่าเราเขียนนะครับ นะครับเหมือนกันครับ เพียงแต่เราเปลี่ยนจากปากกามาเป็นลวดนะครับ ดูนะครับ ตัว K นะครับ นี่ครับ ให้เราเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับ ตัวนี้ตัว B นะครับ O O K นะครับเวลาเราทิ้งช่วงนะครับตัว O อย่าให้มันติดกันนะครับ ถ้าตัว O กับเส้นของตัว K เนี่ย เส้นปลายขึ้นนะครับ ถ้ามันติดกันนะครับตัว O มันจะเหมือนเป็นตัว D โดยอัตโนมัติคือเราต้องทิ้งช่วงเห็นไหมฮะ ทิ้งช่วงของตัว A นิดหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าเราจะตวัดให้เป็นตัว K ถ้าเราเอาตัวนี้เห็นไหมฮะปลายของตัว K เนี่ย เอามาชิดกันกับตัว O มันจะเป็นตัว D พิมพ์เล็ก นะครับผมเลยถึงต้องทิ้งช่วงระหว่างห่างนิดหนึ่ง โอเคนะครับอ่าแล้วเราก็จะมาเริ่ม ทำคลิปกันแล้วนะครับผม วิธีนะครับผมนะฮะในการที่ว่าเราทำคลิปนะครับเห็นไหมฮะคือเราต้องทำให้เส้นตรงนะฮะให้มันอยู่ในระหว่างของ ของตัวอักษรนะฮะของพื้นของตัวอักษรตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผม จะยก ตัวอย่างให้เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะมันจะเป็นเส้นตรงๆตรงนี้ เห็นไหมครับตัวนี้ตัวสุดท้ายของตัวอักษร นะครับเราก็จะมาทำตัวนี้เหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับผมนะฮะผมก็จะเริ่มละ นะฮะ แล้วก็จะอธิบาย นะครับแล้วก็จะได้มาเข้าใจกันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเวลาเราทำนะครับผมนะฮะวิธีในการที่ว่าเราลูดลวดให้มันตรงเนี่ยว่ามันจะดีกว่านะครับแต่ผมเองอ่าสอนนะครับผมฮะคือว่าจะให้มันง่ายแล้วพอเวลาเราทำกันทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะมันก็จะสอนเราเองนะฮะแล้วเราก็จะรู้วิธีในการแก้ไขได้เห็นไหมครับมันตรงไหมครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะหันหน้าและหันหลังนะครับเราก็จะได้เข้าใจ อ่ะดูอีกมุมนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมฮะจะตรง ต่อไปนะครับผมจะหักลวดเข้ามาทำฐาน เพื่อที่ว่าจะตีคลิปเข้าไปตรงนี้ โอเคนะครับ เห็นไหมฮะเราก็เอานิ้วก็ได้นะครับผมนิ้วจิกตรงปลายนะครับ ลูดลวดก่อนนะครับใช้ผ้านะครับหรือว่าถุงมือนะครับให้ลูดลวดตรงๆก็ได้นะครับ นะครับแล้วแต่นะครับผมฮะ แล้วแต่นะครับ แต่ที่ว่าผมสอนนะครับผมนะฮะผมอยากจะให้ฟาร์มนะรู้สึกเวลาเราทำลวดนะครับผมนะฮะให้ฟาร์มนะรู้สึกมือกับลวดเรานะครับให้ผสมผสานกันนะครับแล้วเราจะเรียนรู้นะครับผมโอเคนะครับผมนะฮะตอนต่อไปนะครับผมผมก็จะทำเป็นคลิปนะครับผม คลิปนะครับให้เราจับนะครับกึ่งกลางระหว่างของสองตัวนะครับให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างของ center ของ bookmark นะครับก็คือว่าจุดศูนย์กลาง นะครับผมโอเคนะครับผมก็จะ กะเอาครับผมฮะ มันเหลื่อมล้ำกันมันห่างนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมนะเวลาเราทำทุกวันทุกวันนะครับมันก็จะสอนเราเห็นไหมครับมันจะอยู่กึ่งกลางเพราะผมต้องทำตัวนี้มาทำคลิปต้องอยู่กึ่งกลางตรง center ของ Facebook เห็นไหมครับอ่าโอเคนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเริ่มแล้วนะครับเป็นคลิปนะครับผม <coughs> นะ รูดด้วนหน่อยนะครับ ถ้าเราเนี่ยมีแบบใช่ไหมฮะเราจะใช้ในฟาร์มยาวระหว่างของคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับผมนะฮะถ้าเราจะใช้คลิปนะครับผมนะฮะเราวัดได้นะครับผมฮะเอาพอประมาณนะครับผมนะฮะส่วนมากนะครับเขาจะใช้คลิปตรงตัวตรงนี้นะฮะเห็นมือผมไหมฮะ เราจะใช้ประมาณสักสิบเซนติเมตรได้นะครับจด ไว้ได้ นะครับสิบเซนติเมตรนะครับการทำคลิปนะครับคลิปหนีบนะครับอ่ะเราได้แล้วประมาณสักสิบเซนนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมเอาแบบลองเลยดีกว่านะสิบเซนนะฮะเรากะไว้เลยนะครับ เอานิ้วก่อนนะครับผม ห้ามใช้ครีม จับนะครับเพราะว่าเรายังไม่ชินนะฮะลวดมันจะหักง่ายถ้าเราคืนเสร็จปุ๊บนี่หักเลยนะครับโอเคนะครับผมนะฮะผมก็จะพยายามดัดให้มันตรงเลยครับ นะครับมันจะบิดก่อนนิดหนึ่งนะฮะ เวลาเราจับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับที่มาลงต่อ ด้านล่างนะฮะตัวนี้ด้านบนนะฮะมันก็จะมาลงตัวนี้เห็นไหมฮะ นิ้วผมนะฮะ เรานะครับตัวนี้เป็นเทคนิคนะครับผมเราใช้เนี่ยปลายครีมตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะดูดีๆนะครับมันจะไม่ชนกันกับตัวบนแล้วมัน จะพอดีนะครับดูนะครับเห็นไหมฮะผมจับตัวนี้ฮะเห็นไหมฮะ น่ะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะมันจะตรงกันเลยเราดัดได้นะครับอ่ะเห็นไหมฮะ อ่าเราจับได้เห็นไหมฮะมันจะตรงกันมันจะไม่ชนกันแต่จุดสำคัญนะครับเราต้องใช้ครีมนะครับประมาณนี้นะครับแล้วมันจะพอดีนะครับ พอเสร็จนะครับเรามาจัดนะครับว่าให้มันตรงกันนะครับ นะครับให้มันเป็นเหลี่ยมฮะสามเหลี่ยมเราเอาปลายคีมตรงนี้เห็นไหมฮะสังเกตนะครับ เห็นไหมฮะเห็นชัดไหมครับ แล้วเราเอาเอ่อนิ้วกลางนะครับประคองจับไว้กับหัวแม่มือนะครับ ดัดไปเลยนะครับส่วนที่ว่าเราจะมา ทำคลิปในอีกรอบหนึ่งนะฮะให้เราเผื่อไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดเลยนะครับสัดส่วนนะครับ ประมาณนะครับผม นะครับเอาประมาณนะครับส่วนเหลือนะครับประมาณในส่วนเหลือมันจะอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดเซนนะครับส่วนเหลือของตัวนี้นะครับเราต้องปรับขึ้นมาใส่ตรงนี้ เจ็ดเซนถึงเจ็ดเซนครึ่งนะครับแต่ถ้าเวลามันเยอะนะครับเราตามไปทุกวันเราก็จะมาลด ลดไซส์ลงได้ โอเคนะครับวิธีในการเราจับนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะเราเอาหัวคีมเนี่ย ปลายคีมที่จับแล้วดัดนะฮะช้าๆนะครับ แล้วปล่อยนะครับ อย่าดัดไปนะครับตรงนี้มันจะนูนขึ้น เราจับ ประมาณนี้นะฮะแล้วเราเอานิ้วประคอง ดูนะฮะ ประคองไว้เลยเห็นไหมครับว่าผมเผื่อแล้วเห็นไหมฮะมันยังเกินเลย <laughs> ถ้ามันเกินนะครับเราต้องตัดออกนะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เราตัดออกไปเลยครับผมเห็นไหมฮะ มันจะเหลือประมาณนี้นะครับ เสร็จนะครับผมเราเอาปลายคีมนะครับนี่ฮะ นี่ครับมันจะกลับหัวเลยนะครับ ถ้าเรามามอง มุมนี้นะครับมันจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ เห็นไหมฮะ คราวนี้นะครับผมจะหมุนเข้านะครับหมุนเข้าไปข้างในนะครับผมโอเคนะครับอ่ะอาจจะบังหน่อยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะฮะลวดมันนะครับผมนะฮะเวลาเราทำ คลิปนะครับลวดมันจะบิดนะฮะสังเกตนะฮะสังเกตผมดีๆนะฮะเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ เรามีวิธี แก้ไขนะครับผมเรามาจับให้มันตรงให้เรียบๆนะครับแล้วก็ค่อยๆดัดนะครับเอามือก็ได้ครับผมฮะ เราดัดอย่างนี้นะครับ ค่อยๆดัดครับผมฮะลูบไปอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเอานิ้วประคอง ดัดขึ้นดัดลงนะครับหรือว่าถ้าเราเนี่ยชำนาญแล้วใช่ไหมครับเราก็ดัดขึ้นอย่างเงี้ย คือเราจะมองถึงนะครับว่าเราจะดัดลวดยังไงให้มันเรียบๆนะครับไม่ขึ้นโผล่มานะครับผมนะฮะอ่ะเราก็ดัดไปนะครับ เราทำไปทุกวันทุกวัน เห็นไหมฮะเราก็จะเรียนรู้นะครับมันก็จะทำให้เราเรียนรู้เองโดยอัตโนมัตินะครับผมนะฮะ นะครับ ผมสอนนะครับผมนะฮะผมอยากจะให้อ่าทุกท่านนะครับให้เป็นง่ายเลยนะครับภายในคลิปเดียวนะฮะอาจจะพูดไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีเหตุผลนะครับผมนะฮะ แล้วก็จะอธิบายเห็นไหมครับผมฮะเสร็จแล้วครับผมนะฮะ ฝั่งนี้ ถ้าเรามองไปแบบนี้นะฮะเขาเรียกว่าฝั่งหน้านะฮะ Facebook นะฮะเดี๋ยวผมจะหันฝั่งหลังให้ ตัวนี้เขาเรียกว่าข้างหลังนะครับผมนะครับมันจะกลับกันนะครับ เห็นไหมครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม bookmark ครับผมฮะที่คั่นหนังสือนะครับตัวอักษรชื่อตามลูกค้าที่เขาสั่งนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับวันหน้านะครับคลิปหน้าผมก็จะสอนเป็นภาษาไทยตัวอักษรต่างๆนะครับผมนะฮะคลิปนี้ถ้ามี ประโยชน์ ครับผมนะฮะเผื่อถ้ารักกันชอบกันนะครับเป็นขวัญและกำลังใจนะครับกด ติดตามกดแชร์กดไลค์ได้นะครับจุดสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดที่กระดิ่ง นะครับผมนะฮะคลิปหน้าแล้วเรามาเจอกันครับผมนะฮะสวัสดีนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับผมครับกับบุ๊กมาร์คครับผมสวัสดีครับ